ผมไม่เชื่อว่าไอ้คนพวกนี้มันจะอยู่เหนือกฎหมายถ้าเกิดว่าผู้บังคับกฎหมายไม่ยอมมันต้องเล่นสองทางเลยครับ
ฮะ
จัดการไอ้ฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ตจัดการไอ้พวกทุนเทาในประเทศมันต้องทำพร้อมกันนะ
เออถูก
เพราะวันนี้ทั้งโลกเขารู้แล้วว่าไอ้ประเทศเนี้ยมันเป็นแหล่งใหญ่ของการค้ามนุษย์การฟอกเงินการหลอกลวงโดยใช้สแกมเมอร์พี่บัตรมันอยู่ไม่ได้หรอกแล้วเรามีความชอบธรรม 100% ทั้งหมดเนี่ยถ้านายกเราเด็ดขาดนะแล้วไม่มีเอี่ยวกับสแกมเมอร์นะไม่มีคนในพรรคเอี่ยวกับสแกมเมอร์นะไม่มีคณะรัฐมนตรีเอี่ยวกับสแกมเมอร์นะผมว่าปราบได้หมด ผมไม่เชื่อว่าไอ้คนพวกนี้มันจะอยู่เหนือกฎหมายถ้าเกิดว่าผู้บังคับกฎหมายไม่ยอม
ผมเชื่อแบบพลเอกรังสีเลย
นะครับ ครับ
พอกลับไปเนี่ยเรายังคิดว่ากลับไปปั๊บอุ้ยเข้าสู่อ้อมกอดเหมือนอิสราเอลได้ปล่อยจากตัวประกันก่อกันไม่ใช่เอาไปเสร็จแม่งตั้งกรรมการสอบหมดเลยใครไม่ถูกหลอกเข้าไปดำเนินคดีเลย
ครับ คือมันต้องเล่นสองทางเลยครับ
ฮะ
หนึ่งเนี่ยก็คือจัดการไอ้ฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ต
อ่า
สองเนี่ยจัดการไอ้พวกทุนเทาในประเทศ
เออต้อง
มันต้องทำพร้อมกันนะ
เออถูกสองขาเลย
สองขาครับ
เออ
เพราะไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตวันนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นโมฆะบุรุษแล้วมันไม่มีที่ยืนแล้วสำหรับโลกนี้เพราะวันนี้ทั้งโลกเขารู้แล้วว่าไอ้ประเทศเนี้ยมันเป็นแหล่งใหญ่
อืม อืม อืม
ของการค้ามนุษย์การฟอกเงินการหลอกลวงโดยใช้สแกมเมอร์พี่บัน
อืม
มันอยู่ไม่ได้หรอกแล้วเรามีความชอบธรรม 100% นะทั้งหมดเนี่ย ถ้านายกเราเด็ดขาดนะแล้วไม่มีเอี่ยวกับสแกมเมอร์นะไม่มีคนในพรรคเอี่ยวกับสแกมเมอร์นะไม่มีคณะรัฐมนตรีเอี่ยวกับสแกมเมอร์นะผมว่าปราบได้หมด
ผมเห็นอย่างพลเอกรังสีว่าเลยถ้าเราไม่มีเอี่ยวนะวันนี้ที่มันกล้าพูดว่า100 ปีมันก็ไม่กลัวเพราะมันปิดด่านตอนนี้ปิดไม่จริง
ครับ ถูกครับ
เน็ตแม่งก็ไม่ได้ตัด
ถูกครับ
ไฟก็ยังอยู่ไอ้ควายเออ
ถูกครับ เราไม่ปิดไม่พอจะเปิดอยู่ได้อ่ะ
จะเปิดทั้งวัน
พี่สังเกตดูเนี่ยประชุม JBC ไอ้ GBC อะไรจะมีข่าวเรื่องเปิดเนี่ยเอาเปิดด่านแล้วขอเปิดจุดผ่อนปลนก็ได้
ก็ดูลำรีท่านเล็กนี่ก็จะเปิดแม่งท่าเดียวอ่ะ
ก็เนี่ยครับ
ไอ้บ้าเอ้ย
มันฟ้องเลยไงว่าขนาดเนี้ยมันคืบคลานเข้ามาในการเมืองไทยแล้ว
เออ อืม
มันถึงสั่งนักการเมืองเราได้ไง
อืม
ไอ้ฮุนเซนมันถึงชอบท้าตลอดใช่ไหมว่า
เออ
กูจะปิดด่านแล้วไม่ง้
อืม
อที่จะมาอย่ามาพูดเลยแต่มันนะพูดตลอด
อืม
ตัวมันนะพูดตลอดเรื่องเปิดด่าน
ใช่ ใช่
ครับ
ใช่ ความโหดของฮุนเซนพลเอกรังสีไม่กลัวมันนะมันฆ่าคนมาแล้วเป็นล้านนะทุ่งสังหารสมัยเราเป็นทหารเด็กๆจำได้ไหมแม่งฆ่า
ครับ
Killing Field อ่ะมันฆ่ากล้าฆ่าคนชาติเดียวกันรับเป็นล้านคนอ่ะ
ไอ้คนแบบนี้ไม่น่ากลัวพี่บันเพราะอะไรมามันไม่มีสติสัมปชัญญะมันไม่มีหิริโอตตัปปะ
เหรอ อืม อืม
มันไม่มีคุณธรรม แล้ว ตามหลักนะฮะของศาสนาพุทธอย่างเรานะ
อืม
ธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอพี่บาน
อ่าใช่ใช่
แล้วผมไม่เชื่อหรอกว่าไอ้ฮุนเซนน่ะ มันจะกล้ามาหือหากับเราถ้าเราเอาจริง
อืม
เพราะผมบอกไงแสนยานุภาพของกองทัพเราเหนือกับมันไม่รู้กี่เท่าอะไอ้ที่มันยิงคนเขมรแดงมันยิงคนที่ไม่มีทางสู้มันพี่บาน
อืม เออใช่ใช่ใช่
เอาดูอย่างเกาหลีใต้เข้ามาไล่กระทืบมันกล้าที่ไหนอ่ะ
เออ เออ
มันรีบคืนคนให้เขาอ่ะ
เออเออใช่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 
ขนาดเป็นรัฐมนตรีผู้หญิงนะและผมเชื่อว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาเจาะจงเอารัฐมนตรีผู้หญิงคนนี้มาเพื่อตบหน้ามัน
ใช่ใช่ เออ
ว่ากูใช้แค่ผู้หญิงพอ
แล้วก็ต่างประเทศด้วยกูไม่ได้เอากลาโหมกูเลยนะเอ
ถูกครับ
อ
นี่ไง
เออ
เพราะว่าอะไรฮะผู้นำเขาเข้มแข็งแล้ว
เออ
ผมเชื่อว่านโยบายเขาชัดเจน
อืม
เมืองไทยนะถ้านโยบายชัดเจนนะค่าการดีๆโอ้โหผมว่าเขาทำหมดอ่ะ
โอ้
ใช่ไหมฮะมันอันนี้มันไม่ยากเลย
อืม
แล้วเขมรกับเราเนี่ยเรารู้มือมันอยู่แล้วพี่บาน
อืมใช่
มันเป็นประเทศที่น่าสงสารจริงๆแล้วนะ
เออ